สวัสดีค่ะ นักเรียนป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้นะคะ คุณครูตุ๊กตาจะพานักเรียนมาทำกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ค่ะ มารู้จักพืชกันไหมนะคะ อ่ะ มาดูจุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมข้อหนึ่ง สังเกตบอกลักษณะและชื่อส่วนต่างๆของพืชนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ สังเกตบอกลักษณะและชื่อส่วนต่างๆของพืชที่อยู่ในบ้านของนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีไม่เป็นไรมาสังเกตกับของคุณครูกันนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่สองเลยค่ะ รวบรวมข้อมูลและบอกหน้าที่ส่วนต่างๆของพืช จากนั้นนะก็ให้นักเรียนนะคะ รวบรวมข้อมูลว่าส่วนต่างๆของพืชเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยที่เราสังเกตเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยค่ะ พืชเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างคะ มีใบ มีดอก มีผล มีเมล็ด มีลำต้น แล้วก็มีรากใช่ไหมอ่ะ เราก็จะไปเรียนรู้กันในกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง กันเลย มารู้จักพืชกันไหมนะคะอ่ะ โครงสร้างของพืชค่ะนักเรียน โครงสร้างของพืช มีอะไรบ้างเมื่อกี้นี้คุณครูก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะ มีรากค่ะนักเรียน มีใบ มีลำต้น มีดอก มีผลและเมล็ดใช่ไหมคะ แต่ละส่วนเนี่ยทำหน้าที่อะไรล่ะ มา มาเรียนรู้กันในบทนี้กันเลยนะคะ เอ๊ะ นักเรียนเห็นรูปภาพที่อยู่ข้างหน้าของนักเรียนไหมคะ อ่า เป็นต้นไม้นะคะ เป็นพืชหลายๆชนิดกันใช่ไหม อ่า แล้วทีนี้ทำหน้าที่เหมือนกันไหมคะ ต้นไม้เนี่ย ทุกส่วนของต้นไม้เนี่ยที่นักเรียนเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ทำหน้าที่เหมือนกันไหมคะ ต้นทานตะวันก็มีลักษณะเป็นสีเหลืองนะดอกน่ะ มีใบเป็นลักษณะแบบนี้ มีลำต้นแบบนี้ ดอกกุหลาบมีสีชมพูนะคะ โอ้ยสวยงามมากเลย มีใบเล็กๆค่ะ ไม่เหมือนกัน แต่เราก็เรียกว่าใบ แล้วทำหน้าที่เหมือนกันหรือเปล่านะ องุ่นค่ะ อื้อหือ เมล็ดกินได้ด้วยนะคะ ผลและ อ่ะ ผลกินได้ด้วยใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะ องุ่น มะพร้าวเหมือนกันค่ะ ผลก็กินได้ใช่ไหมคะ มะพร้าว เงาะ มะม่วงอย่างเงี้ย ผลก็กินได้ใช่ไหม แล้วเมล็ดมันทำหน้าที่อะไรอ่ะ นักเรียนมาดูสื่อวิดีโออันนี้เลยนะคะ แล้วนักเรียนจับใจความด้วยนะคะ
โรงเรียนเรานี่ร่มรื่นดีเนอะ ว่าไหม ต้นกล้า
ก็โรงเรียนเรามีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนี่นา
มองมองดูแล้ว ต้นไม้แต่ละต้นก็เหมือนเหมือนกันหมดเลยเนอะ มีต้นไม้ มีใบ แล้วก็กิ่งก้าน
บางต้นก็มีดอกหรือผลด้วยนะ
ใช่ ที่สำคัญต้องมีรากด้วยนะ แหม ลืมไปได้ยังไงเนี่ย
สงสัยเพราะว่ามันอยู่ใต้ดินมั้งพวกเราไม่เห็นก็เลยลืมไป
เราอยากเห็นรากของพืชจังเลย
งั้นลองไปที่แปลงปลูกผักกันดีไหม
เอาสิ เอาสิปะงั้นไปกันเถอะ
น้องๆครับ พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับพวกเราทุกคน โครงสร้างภายนอกของเราก็เป็นพวกอวัยวะต่างๆ ส่วนโครงสร้างภายนอกของพืชก็อย่างเช่น ราก ลำต้น ใบ ดอก และผล ที่แปลงปลูกผักของโรงเรียน
แล้วถ้าพวกเราถอนมันขึ้นมาดู มันก็ตายนะสิ
ต้นกล้ากวาดสายตามองในแปลงผัก จนไปเห็นซากพืชอยู่ต้นหนึ่งที่ถูกถอนไว้ เพราะมันใบเหลืองเหมือนจะตาย
ต้นข้าวดูต้นนี้สิ สงสัยมีคนมาถอนไว้
ต้นกล้าหยิบพืชต้นนั้นขึ้นมา ต้นข้าวเข้ามาดูใกล้ๆ
นี่ไง ยังมีรากอยู่เลย แต่ทำไมใบเป็นสีเหลืองล่ะ
ครูใจดีเดินเข้ามาพอดี
อ้าว ต้นกล้าต้นข้าวมาทำอะไรกันจ๊ะ
พอดี หนูอยากเห็นรากพืชนะคะ ครูคะ แต่หนูยังไม่ได้ถอนเลยสักต้นนะคะ ตอนนี้มีคนถอนไว้อยู่แล้ว
อ๋อ ครูถอนไว้เองละจ้า
ถอนทำไมล่ะคะครู
ก็มันตายแล้วจ้ะ เห็นใบเหลืองๆนี้ไหมล่ะ
เห็นค่ะ
แล้วรากพืชมันทำหน้าที่อะไรเหรอครับครู
รากส่วนใหญ่อยู่ในดิน และก็มีลักษณะแผ่ขยายออกไป รากจึงทำหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ยึดลำต้นของพืชให้ตั้งบนดินได้โดยไม่โค่นล้มไงจ๊ะ รวมทั้งดูดน้ำและธาตุอาหารในดินไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชไงล่ะ
ต้นข้าวหันไปเห็นผีเสื้อบินมาเกาะดอกมะเขืออยู่บริเวณหลังครูใจดี
โอ้โห สวยจัง ต้นกล้าดูนั่นสิ ผีเสื้อ
ครูใจดีและต้นกล้าหันไปมองผีเสื้อแสนสวย
ทำไมผีเสื้อถึงชอบกอดดอกไม้นะ
ก็เพราะว่าดอกไม้มีสีสวย สีและกลิ่นของดอกไม้จะช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร ดอกไม้ก็เลยมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ยังไงล่ะจ๊ะ
มะเขือต้นนี้มีผลด้วยอะ
ครูใจดีเดินเข้าไปเด็ดลูกมะเขือออกมาแล้วบิออก ภายในมีเมล็ดเล็กๆเต็มไปหมด
ในผลของมันก็มีเมล็ดด้วยนะ นี่ นี่ไงล่ะจ๊ะ
น้องๆครับ โครงสร้างของพืชมีราก ลำต้น ใบ ดอก และผล ซึ่งแต่ละส่วนมีหน้าที่แตกต่างกัน เช่น ราก ส่วนใหญ่จะอยู่ในดิน ยึดลำต้นของพืชให้ตั้งบนดินได้โดยไม่โค่นล้ม รวมทั้งดูดน้ำและธาตุอาหารในดิน ส่วนใบไม้ ส่วนใหญ่มีสีเขียว สีเขียวในใบไม้ช่วยในการสร้างอาหารของพืช ลำต้นทำหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ชูกิ่ง ก้าน และใบ ดอกบางชนิดมีสีสวย สีและกลิ่นของดอกไม้ช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร และสุดท้ายคือผลและเมล็ด ผลจะมีเมล็ดอยู่ ถ้านำเมล็ดไปปลูกก็จะงอกเป็นต้นพืชได้อีก เมล็ดจึงช่วยในการขยายพันธุ์ยังไงล่ะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อนักเรียนได้ดูวิดีโอกันไปแล้ว นักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนคะ โครงสร้างของพืชมีอะไรบ้างนะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ก็มีอ่า มีใบค่ะนักเรียน มีดอกค่ะ แล้วก็มีลำต้นนะคะ มีราก รากที่อยู่ใต้ดินเห็นไหมคะ นี่คุณครูยกตัวอย่างเอาต้นพริกมาเนาะ อ่า แล้วก็มี ลำต้นนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือต้นมะเขือค่ะนักเรียน เห็นไหมคะ ลักษณะของต้นพืชเนี่ยนักเรียนแตกต่างกันนะคะนักเรียน นี่ค่ะ ใบเห็นไหมคะ ใบของพืชก็มีลักษณะแตกต่างกันนะคะ ดอกแล้วก็ ผลนะคะ ด้านในของผลมีอะไรอยู่นะ มีเมล็ดใช่ไหมคะ เมล็ดก็ทำหน้าที่ในการ ขยายพันธุ์ใช่ไหม ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของต้นมะพร้าวใช่ไหมคะ ต้นทานตะวันค่ะ แล้วก็ต้นมะละกอนะคะ ซึ่งข้างในเนี้ยในผลมะละกอเนี่ยก็มีเมล็ดอยู่เหมือนกันค่ะ มะละกอทานได้ไหมคะ ทานได้ใช่ไหมคะ แล้วข้างในก็มีเมล็ดด้วยใช่ไหมคะ ผลเนี่ยห่อหุ้มเมล็ดเอาไว้นะคะ เมื่อเมล็ดตกลงพื้นดินเนี่ย ก็เกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมา แต่ต้นทานตะวันล่ะคะ มีผลไหม ไม่มีใช่ไหมคะ มีค่ะ ดอกทานตะวันเนี่ยไม่มีผลนะคะ แต่มีโครงสร้างอย่างอื่นเนี่ยเหมือนกันกับต้นพืช ที่คุณครูกล่าวถึงเหมือนกันหมดเลยนะคะ ยกเว้นไม่มีผลแต่มีเมล็ดค่ะ เมล็ดก็ทำหน้าที่ ขยายพันธุ์ค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ ก็มาดูเลยค่ะว่า โครงสร้างของต้นมะเขือเทศเนี้ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีใบใช่ไหมคะ แล้วก็มี ลำต้นค่ะ มีดอก ผลและเมล็ดค่ะนักเรียน และก็มีรากใช่ไหมคะ เอ๊ะ ทีนี้นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าใบเนี่ยทำหน้าที่อะไรคะ อ่า ใบ ทำหน้าที่สร้างอาหารนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ใบสีเขียวๆ สร้างอาหารจากอะไรเอ่ย สร้างอาหารจากแสงใช่ไหมคะ เมื่อแสงมากระทบกับใบเนี่ยก็จะทำให้เกิดการสร้างอาหารนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าต้นไม้ที่อยู่ตามบริเวณต่างๆ เวลาเราขับรถไปไปเที่ยวไปสถานที่ต่างๆ เราจะเห็นต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ต้นนั้นไม่มีใครดูแลนะคะ แล้วเขาสร้างอาหารยังไงเอ่ย อ่า โดยการสังเคราะห์แสงนั่นเองใช่ไหมคะ สังเคราะห์แสงจากใบนะคะ ใบก็โดนแสงแดดใช่ไหม อ่า แล้วก็ยัง ดูดน้ำแล้วก็ธาตุอาหารจากรากไปเลี้ยงส่วนต่างๆด้วยใช่ไหมคะ อ่า ต้นไม้ที่อยู่ อ่า ข้างทางอย่างนี้นะคะ นักเรียนไม่มีคนดูแลเนี่ย มันก็สามารถเจริญเติบโตขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ลำต้นทำหน้าที่อะไร ชูกิ่งก้านใบและลำเลียงน้ำธาตุอาหารใช่ไหมคะ ต่อไปดอกค่ะ ทำหน้าที่อะไรคะ ล่อแมลงนะคะ ดอกมีสีสันสวยงามเพื่อล่อแมลงนะคะ แล้วก็สืบพันธุ์กลายเป็น ผลและเมล็ด ขึ้นมานะคะ ผลและเมล็ดทำหน้าที่อะไรคะ ขยายพันธุ์เกิดเป็นต้นใหม่ค่ะนักเรียนเห็นไหม ผลเนี่ยทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดใช่ไหมคะ แล้วด้านในของผลก็มีเมล็ดค่ะ เมล็ดตกลงพื้นดิน เมล็ดก็กลายเป็นต้นใหม่ขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นต้นมะเขือเทศ ต้นอ่อนๆขึ้นมา ต่อไปรากทำหน้าที่อะไรคะ ยึดลำต้นกับดิน ดูดน้ำ และก็ธาตุอาหารเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของ ต้นมะเขือเทศนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนจะบอกคุณครูได้หรือยังเอ่ยว่า ส่วนต่างๆของพืชเนี่ยทำหน้าที่อะไร ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนสังเกตพืชที่อยู่ในบ้านของนักเรียนนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีพืชชนิดไหนบ้างนะคะ แล้วก็วาดลงไปในแบบฝึกหัดในหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะนักเรียน อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูตัวอย่างก่อนนะ ตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ เผื่อนักเรียนคิดไม่ออก โอ้ยที่บ้านของหนูไม่มีต้นพืชเลยค่ะคุณครู อ่ะ คุณครูก็มีมาให้ดูนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นต้นมะเขือเทศค่ะ ต่อไปก็เป็นต้นข้าวโพดค่ะ เห็นไหมคะ ตัวอย่างของต้นข้าวโพด นักเรียนจะวาดตามคุณครูก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะจินตนาการขึ้นมาเองก็ได้ ต้นกุหลาบอย่างเงี้ย เฮ้ย ฉันอยากวาดต้นดอกกุหลาบอย่างเงี้ย อยากวาด ต้นมะม่วงอย่างเงี้ย นักเรียนก็สามารถวาดได้ แต่ต้องบอกหน้าที่นะคะ หน้าที่ของแต่ละส่วนของต้นไม้ที่นักเรียนวาดด้วยนะคะ ให้คะแนนด้วยนะ สิบ คะแนนนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างของต้นแตงโมค่ะ ใครอยากวาดก็วาดได้เลยนะ ต้นมะพร้าวค่ะนักเรียน อ่า ต้นมะพร้าวทำหน้าที่เหมือนกันหมดเลยนะคะนักเรียน หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด ก็คือให้นักเรียนนะคะ วาดรูปพืชนะคะ ให้สังเกตรูปพืชของตัวเองที่อยู่ในบ้าน หรือคิดไม่ออกก็มาดูจากตัวอย่าง ของคุณครูที่นำเสนอไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าใครอยากวาดแบบนอกเหนือจากของคุณครูก็ได้นะคะ นักเรียนแต่ต้องบอกส่วนของ อ่าต้นพืชของนักเรียนวาดด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมบอกหน้าที่ด้วย สิบ คะแนนนะคะ นักเรียนหน้า ห้าสิบเจ็ด ก็ สิบ คะแนนนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มามอบหมายงานให้นักเรียนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย